เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรับชมอยู่ที่ช่อง ชมรมคนมีบุญ Channel คลิปธรรมะเพื่อชีวิตในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งญาติโยม มีญาติโยมหลายคนหลายท่าน ได้สอบถาม ได้พูดคุยกับอาตมาภาพ มาบอกว่าท่านมหา ใน ตอนนี้ในความเป็นอยู่ ในการใช้ชีวิต หลังจากที่ เกิดโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาด เชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นเนี่ย ในการใช้ชีวิตของโยม มีความลำบาก มีความยาก เป็นอย่างมากในการที่จะใช้ชีวิตโยมก็ บ่นถึงความ บ่งบอกถึงว่า โยมท้อ มีความรู้สึกท้อในการดำรงชีวิตในการดำเนินชีวิตของโยม เพราะฉะนั้นคลิปธรรมะใน วันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจักปรารภถึง คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ฝากให้ญาติโยมได้ ได้ช่วยกันคิดนะโยมที่ เข้ามาติดตาม ชมอยู่ที่ช่อง ชมรมคนมีบุญ Channel ช่อง YouTube แห่งนี้ ได้ฝากให้เป็นข้อคิดนะโยมนะ พุทธองค์ได้ตรัสถึง สิ่งที่หาได้ยากที่สุด นั้นมีอยู่สี่ประการ สิ่งที่หาได้ยากต่างๆนั้นอาจจะมีมากมายนะโยม แต่ว่าสิ่งที่หาได้ยากที่สุดนะที่สุดนั้นมีอยู่สี่อย่างสี่ประการ ประการที่หนึ่งพุทธองค์บอกว่าการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ถือว่าเป็นเรื่องยากประการที่หนึ่ง ภาษาบาลีกล่าวว่ากิจโฉมนุสสปฏิลาโภ คือการที่เรามีชีวิต ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้เป็นเรื่องยากเป็นสิ่งที่ได้มาโดยยากเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยาก พระพุทธเจ้าเปรียบการเกิด การที่เราได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เป็นสิ่งที่ได้มาโดยยากเนี่ยพระพุทธองค์เปรียบเหมือนกับเต่า มีทะเลกว้าง ใหญ่ มหาศาลโยม มีเต่าอยู่ตัวหนึ่ง ตาทั้งสองข้างของเต่าตัวนี้นี่ตาบอด ตาบอด ทุกๆร้อยปีเนี่ย เต่าถึงจะโผล่ขึ้นมาทีหนึ่ง ทุกๆร้อยปีโผล่ขึ้นมาทีหนึ่ง นี่ พุทธองค์เปรียบว่าการเกิดขึ้นของมนุษย์นี่ก็เปรียบเหมือนกับเต่าที่จะ มีห่วงอยู่ห่วงหนึ่ง แล้วให้เต่าให้เต่าตัวนั้นเนี่ย ที่อยู่ในท้องทะเลกว้างใหญ่ไพศาลนี่ได้โผล่ขึ้นแล้วก็ได้ โผล่ขึ้นตรงกลางห่วงยาง ตรงกลางห่วงตรงกลางห่วง ห่วงที่ลอยอยู่เหนือแม่น้ำเนี่ยนะ เพราะนั้นการเกิดขึ้นของคนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้มาโดยยาก เพราะนั้นเมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ถือว่าเราเป็นผู้ที่มีบุญแล้วโยม เป็นผู้ที่มีบุญ ถ้าเราไปเปรียบชีวิตของเราเนี่ยกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ย สัตว์เดรัจฉานมีมากมายกว่าคนเราอีก พวกนกหนูปูปีก แมลงต่างๆช้างม้าวัวควายต่างๆมีมากมายกว่า คนเราอีก เพราะนั้นการที่เราได้มาเกิดมาเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นเรื่องยากประการที่หนึ่ง เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็ควรที่จะต่อยอดชีวิตของตน ให้ เป็นผู้ที่ สว่างปรับสว่างกลับสว่างไป คือเกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี ให้เกิดขึ้นแก่ตนนั่นเอง นี่เรียกว่าประการที่หนึ่งคือกิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การที่เราได้มีชีวิตเกิดมาเป็นมนุษย์การที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นเรื่องยากประการที่หนึ่ง ประการที่สองกิจฉัง มัจจานังชีวิตัง กิจฉังมัจจานังมัจจานังชีวิตังก็หมายความว่าการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เราจะมีชีวิต ดำรงอยู่อย่างยืนยาวนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องยากอีก นี่ เราจะเห็นว่าในสังคมปัจจุบันในโลกมนุษย์เราปัจจุบันนี้ เรื่องราวที่จะบั่นทอนสุขภาพเรื่องราวที่จะบั่นทอนชีวิตของเราเนี่ยมีมากมาย อย่างเช่นเร็วๆนี้ในห่วงนี้ก็โรคระบาด เรื่องของโรคโคโรนาโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นก็ฆ่าชีวิต มนุษย์ตาย ตกล่วงไปมากมาย ทั้งเด็กทั้งเล็ก ทั้งคนเฒ่าคนแก่ตายไปมากมาย ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของสภาวะเรื่องของอากาศต่างๆมลพิษต่างๆที่เกิดขึ้น เราจะเห็นว่ามีสิ่งต่างๆที่จะบั่นทอนชีวิตของเรา มากมาย เพราะนั้นการที่เรามีชีวิตยืนยาว มาจนถึงปัจจุบันนี้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็จะได้ประมาท ในการใช้ชีวิต มันตัวมันตักตวงคุณงามความดี ให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตของตน อย่าทำให้ชีวิตของตนนั้น สูญเปล่าเสียเปล่า นี่คือประการที่สอง ประการที่สามกล่าวถึง การที่เราได้มีโอกาส ฟังพระสัทธรรม เรียกเป็นภาษาบาลีว่ากิจฉัง สัทธัมมสวนัง การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ประการที่หนึ่งการที่เรามีชีวิตยืนยาว มาจนถึงปัจจุบันประการที่สองและก็ประการที่สาม การที่เราได้มีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมได้มีโอกาสศึกษาค้นคว้า ในพระสัทธรรม โดยเฉพาะ ในหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ในปัจจุบันญาติโยมก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงเข้าถึง การเรียนรู้ ในหลักคำสอนทางพุทธศาสนามากมาย ว่า พระศาสนานั้น สอนอะไรบ้าง มีช่องทางต่างๆมากมาย สมัยก่อนถ้าเป็นการบันทึกก็คงมีในพระไตรปิฎก ที่อยู่ตาม วัดก็อยู่ตามตู้ต่างๆแต่ในปัจจุบันพระไตรปิฎกเข้าถึงทุกคน ทุกคนมี สมาร์ทโฟนมีโทรศัพท์อะไรต่างๆที่สามารถเชื่อมที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลคือองค์ความรู้ต่างๆนี้เกิดขึ้นมากมาย นอกจากนั้นก็ มี นักปราชญ์บัณฑิตต่างๆมากมาย ที่เราสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ ให้ท่านเหล่านี้ ซึ่งเป็นสัตบุรุษได้ แนะนำพร่ำสอนเรา อันนี้เรียกว่า เป็นสิ่งที่ได้มาโดยยากเรียกว่ากิจฉังสัทธัมมัสสวนัง ก็คือการที่เราได้ เข้าถึงพระสัทธรรมนั้นก็เป็นสิ่งที่ได้โดยยากอีกในประการที่สาม ประการที่สี่ กิจโฉพุทธานมุปปาโท เป็นโอกาสอันดีที่เราได้เกิดร่วมในยุค ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมีอันมีนามว่าพระโคดม พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าจะอุบัติ จะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆไม่ใช่ พระพุทธองค์แต่ละพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้นต้องบำเพ็ญบารมีมา ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนอสงไขยญาติโยมต้องบำเพ็ญเพียรมา เพราะนั้นการที่เราได้มาเกิด เป็นมนุษย์ ได้มาเกิดร่วมศาสนาของพุทธองค์ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้มาโดยยากที่สุด เป็นบุญ เป็นโชคอันดีของเราแล้ว เพราะนั้นธรรมะคลิปธรรมะเพื่อชีวิต ในวันนี้จึงเสนอ จึงแนะนำญาติโยม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการเดินทางของชีวิตอย่าได้ท้อถอย การที่ตนได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถือว่าเป็นบุญสำหรับตนแล้วประการที่หนึ่งเรียกว่าได้มาโดยยาก ผู้คนบางคน ที่ตายไปแล้วอยากจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ยังไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเกิด เพราะว่าด้วย กรรมที่ได้กระทำไว้ เพราะนั้นการที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์เราต้อง ไม่ท้อถอย ถือว่าเราต้องมาเพื่อการสร้างสมบารมีแห่งตน คลิปนี้ก็ให้ทำให้กำลังใจแก่ท่านทั้งหลาย เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเป็นเรื่องยากสำหรับเราแล้ว เราก็สั่งสมคุณงามความดีต่อไป ข้อสอง การที่เรามีชีวิต ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ข้อที่หนึ่งแล้วก็ได้มีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้ วินาทีนี้ ก็ถือว่าเป็นบุญสำหรับเรา บางคนอยากจะมีอายุเท่าเรา อยากจะมีอายุยืนยาวเหมือนเรา แต่ก็ไม่เหมือนเราต้องตายไปก่อนเขาอยากจะสร้างสมบำเพ็ญบารมี เหมือนเราเขาก็มีโอกาสเพราะนั้นเราก็ควรที่จะดีใจควรที่จะภูมิใจในส่วนนี้ อย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิต ประการที่สอง ประการที่สาม การที่เราได้มีโอกาสมาพบ พระธรรมคำสอน พบนักปราชญ์บัณฑิตพบครูบาอาจารย์ต่างๆพบสัตบุรุษต่างๆมากมาย เป็นโอกาสอันดี ที่เราจะได้ รับฟังคำแนะนำพร่ำสอนคำบอกกล่าว ต่างๆหรือว่าศึกษาเรียนรู้ จากตำรับตำราต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นโชคอันดีของเราที่จะได้สร้างสมบารมีโดยเฉพาะปัญญาบารมี เพื่อก้าวข้ามแห่งสังสารวัฏนี้ไปได้ เป็นบุญสำหรับเราประการที่สามอยู่ ประการที่สี่ เราได้มาเกิด ร่วม ในยุค ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบุญอย่างยิ่งสำหรับเรา เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่เกิดอยู่บ่อยๆไม่ใช่อุบัติขึ้นอยู่บ่อยๆพุทธองค์พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ต้องบำเพ็ญเพียร มากี่หมื่นกี่แสนอสงไขย เพราะฉะนั้นคลิปธรรมะ ในวันนี้ ให้กำลังใจแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในการดำเนินชีวิตในการดำรงชีวิต ว่าตัวเรานี้เกิดมา เพื่อสร้างสมบุญญาบารมี เพื่อทำคุณงามความดีให้เกิดขึ้น อย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิต อย่าได้ท้อถอยในการใช้ชีวิตเพราะว่าการที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นเรื่องเป็นโชคอันดีสำหรับเรา ที่จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เรานั้น ได้บำเพ็ญบุญบารมี ทั้งในส่วนของทานามัยศีลมัยภาวนามัยต่อไป เพราะฉะนั้นในวันนี้ ก็ปรารภกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามนะโยมนะที่ช่อง ชมรมคนมีบุญ Channel เพื่อไม่พลาดใน คลิปธรรมะเพื่อชีวิตในโอกาสต่อไปธรรมะวันนี้ ขอเจริญพร